ตอนเช้าหมอแพรกินอีหยังคำตอบนั่นก็คือกาแฟค่ะ หลังตื่นนอนหนึ่งถึงสองชั่วโมง หลังจากการกินน้ำสองแก้วเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาส่งกาแฟกันอย่างก็ต้องกินกาแฟดำตอนเช้าเพราะว่าอยากจ่อยค่ะ กาแฟดำเนี่ยมันซอยให้เผาผลาญสองมันซอยเฮ็ดให้เฮาบ่อยากบ่หิวต่ออันที่สามบางคนกินแล้วมันสิปวดขี้แต่ว่าบางคนท้องผูกกินบ่ได้ก็บ่กิน บางคนกินกาแฟดำบ่ได้ใจสั่นข้ามข้อนี้ไปค่ะ และหมอแพรจะเพิ่มการเผาผลาญเพิ่มขึ้นด้วยการใส่ไขมันดี เอ็ม ซี ที Oil เป็นกรดไขมันอิ่มโตสายกลาง Medium Chain Triglyceride เป็นการเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาสกัดเอาไขมันสายกลาง ที่มันมีผลทำให้เพิ่มไขมันดี ปรับสมดุลไขมันในละกะถ้าผู้ใดอยากจ่อย กินควบคู่กับการคุมอาหารโดยเฉพาะแป้งต่ำและไม่กินคู่กับน้ำตาล และอันที่ สาม คือมันเห็นไหบ่อยาก มันเพิ่มความอิ่มออกมา โดยการกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนความอิ่มของร่างกายออกมา กินเข้าไปแล้ว มันบ่จุกจิก ซึ่งปัญหาการจุกจิก เป็นสาเหตุสำคัญของเฮ็ดให้เจ้าป่วยอะหวานมันดันอ้วน ไขมันก่อตับเกิดจากกินทั้งนั้น ถ้าเจ้าไม่กินไม่จุกจิก แค่นั้นเจ้าก็ดีจากวิธีการชงเนาะเนี่ยหนึ่งช้อนชาพูนๆหรือ สอง ช้อนชาแบบเนี้ยชงใส่กาแฟดำตอนเช้าในกาแฟดำเจ้ากินง่ายขึ้นมาก หอมมาก จบค่ะ ผู้ใดกินกาแฟดำบ่ได้ไผกินกาแฟ three in one อยู่กินแบบนี้ได้แน่นอนคันผู้ใดอยากได้ซองเท่าไขมันดี เอ็ม ซี ที ซองเดียวกับที่หมอแพรกิน ให้พิมพ์คำว่าไขมันดีลงมาใต้คอมเมนต์